สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ อากาศวันนี้ น่าชื่นชมหลายเลยคุณพี่น้องจ้า อากาศวันนี้ดีมากเลย 20 องศากำลังพอดีเลยพี่น้องจ๋า 20 องศากำลังพอดีอากาศไม่ร้อนมากไม่ทรมานมากเนาะพี่น้องเนาะ จ้าวันนี้ฉันก็เป็นวันหยุด ช่วงเช้านะจ้าพี่น้องจ้า วันหยุดวันนี้ขยันหลายเด้อพี่น้องเอ๋ยฉันขยันวันนี้ มีเมนูมาฝากอีกแล้วจ้า วันนี้ขยันเด้วันนี้นะตื่นแต่เช้าด้วยวันนี้ ขนาดวันหยุดฉันก็ตื่นแต่เช้าได้แกงสามหม้อพี่น้องเอ้ยได้แกงสามหม้อ สามเมนูเลยจ้าพี่น้องจ้ามาดูกันจ้าว่ามีอะไรเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยจ้าเมนูแรก <laughs> เมนูแรกที่ทำ ก็คือผัดกะเพราไข่ดาวจ้าวันนี้พี่น้องคนไหน ตื่นมานึกไม่ออก ก็เมนูนี้ละจ้าเอง ไม่นานจ้ะ ก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้องจ้าเมนูแรกก็คือ ผัดกะเพราไข่ดาวจ้า ทีนี้เราก็มาดูเมนูที่สองกันเลยนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง <laughs> ทายดูไหมพี่น้องจ๋าลองมาทายดูซิว่าเมนูที่สองฉันคืออะไร โอ้อาหารหลักๆของฉันทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องจ๋าอาหารหลักๆเด้อโอเคเมนูที่สองมาดูกันจ้า นี่ไงพี่น้องจ๋าเมนูที่สองอย่างถนัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูที่สองก็คือ แกงจืดด้วยพี่น้องจ๋า แกงจืดนะจ๊ะ ก็สองเมนูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยวันนี้ฉันทำหลายเมนูก็บอกอยู่โอ้โหสมองมันไหลลื่น หลายเมนูวันนี้เนาะพี่น้องจ๋ามีเวลากันเลยทำเอาไว้ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเมนูที่สองนะจ๊ะ แกงจืดหมูสับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แกงจืดหมูสับเหลืออีกหนึ่งเมนูจ้าจะเป็นเมนูที่สามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือแกงโปรดของฉันเลยจ้ะอันนี้คืออาหารจานโปรดของฉันเลยเนาะเมนูที่สามนี่เนาะพี่น้องเนาะ เมนูที่สามก็มาดูกันเลยจ้า นี่ไง อะไรเอ่ย แกงโปรดฉันพี่น้องจ๋าอันนี้คือแกงขี้เหล็กนะจ๊ะ วันนี้กินแกงขี้เหล็กเนาะ โอ้ย ทั้งสามเมนูแซ่บๆแซ่บมันเลยพี่น้องจ๋า สามเมนูนี่คือเมนูหลัก เมนูที่กินได้ทุกวันเลยฉันนะพี่น้องจ๋า นี่ละจ้าสามเมนูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินแล้ว <laughs> ชิมแล้วไม่ได้ชิมแล้วกินแล้วจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ นะจ๊ะแกงขี้เหล็ก แกงจืด ปิ้ง ผัดกะเพราไข่ดาว นะพี่น้องจ้า เป็นไงจ๊ะโอเคจ้า เมนูสามเมนูอย่างที่เห็นนี่เด้อพี่น้องจ้าวันนี้โอ้ สุดยอดสำหรับฉันนะจ๊ะอันนี้ก็คืออาหารที่ รีบเร็วแล้วก็อร่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากินได้หลายวันด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยสำหรับแกงจืดหรือว่าแกงขี้เหล็กเนี่ยถ้ากินไม่หมดก็ พรุ่งนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องเนาะ